สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม R.E.P.O เรามาทำอะไรกันที่นี่เหรอ
<laughs> มันชื่อเกมนี้จริงเหรอ
ไม่รู้
ชื่อนี้แหละ <laughs>
<laughs>
R.E.P.O ว่าไม่น่าใช่
เรามาทำอะไรกันที่นี่
วันนี้เราจะ มาเก็บของไปขายกัน
มาเก็บขยะไปให้แท็กแมนมนุษย์ภาษี
มนุษย์ภาษีอะ
นี
เราเป็นหุ่นกระป๋อง่นะ
มี ลดเลื่อน
เฮ้ย น้อยมึงมีพลังฟอร์สด้วยเหรอ เสียงมันสะท้อนเยอะมากเลยอะ
มันอยู่ในถ้ำไง มันอยู่ในอุโมงค์มันเลยสะท้อน
ใช่
พี่ก็สะท้อนเหรอ
ใช่
มันอยู่ในอุโมงค์เนี่ยมัน
ก็เหมือนในถ้ำไง
อะไร
อันนี้คือไว้ขายปะ
มันต้องไปไงอ่ะ
ขายนี่ก็ขายได้
ไม่เห็นหยิบได้เลยไม่เห็นหยิบเลยได้เลย
น่าจะหยิบได้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่กำลังโดน
แช่น้ำเขียวเออ
โอ้
<laughs>
นอนดิ้นนะเอ้า คืออะไรอ่ะ
เลือดลดปะ
ไม่ลดไม่ลด
ไอ้ชี้ย
เชี่ย ขอลงบ้างดิ
ลงบังลงบัง
สนุกสนุก
<laughs> ระเบิ
ลงระเบิด
เออ
ด
อุ้ย
ระเบิด
ระเบิด
เปิดประตูเข้าไป
เปิดประตูนี่เหรอ
เรา
ไป
มาขโมยที่นี่เหรอ
เปิดประตู
เก้าอี้เอาได้ไหมไม่ได้เก้าได้ไหม
ขโมยที่ปราสาท ขอขโมยของหน่อย
หยิบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะมีเอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นค
มึงได้ยินเสียงของคน
อะไร
หัวเราะปะ
ไม่ได้ยิน
ไม่นะ
เมื่อกี้มีเด็กหัวเราะ เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเมื่อกี้มัน
นี่ไงของ$600
เนี่ยมึงไม่ได้ยินจริงเหรอ ไอเชี่ยนี่
มันมาชั่งตรงนี้เลยได้ไหม
กูปรับเสียงอยู่
เออ
ฮัลโหล
วางได้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อพี่เอาไปขายเหรอ
เอาไปขายแล้ว
เนี่ยมันมีเด็กหัวเราะเว้ย
ใคร
หยิบอะไรได้บ้างเนี่ย
จะมาหัวเราะในที่แบบ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
แม็กบาทเอาไม่ได้
ว่าแปลกๆอ่ะ
เนี่ยลิง
แต่เขาต้องเร่งเสียงปีขึ้นนั่นเนี่ย
$1,000 ลิงไปไหน
ประเด็นคือ
คือ
ทำไมมาลาคนอื่นเพื่อนเขาไม่ได้ยินสะท้อนวะ แต่มาลาเขาพูดอะเขาได้ยินสะท้อน
นั่นสิ
ไม่รู้ไม่ดังเกินนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอออะไรอะไร
ไอ้ระเบิดอ่ะอ่ะ
เอ้ยทำไมตัวระเบิดอ่ะ เออ
เฮ้ยมัน
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
มีตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้
เออทำไมตัวระเบิดอ่ะ
เนี่ยมีคนคือถือช็อตกันอยู่
เอ้ยมันมีคน
<laughs> ไอตัวระเบิด
ไอ้ตัวระเบิดเลยกูรู้แล้วทำไมตัวระเบิด กูรู้แล้วทำไมตัวระเบิด
มีคนจะมีมันมีปืนมันมีปืน
ก็รู้แล้วทำไมตัวระเบิด
ตัวแตกเลย
เหลือแต่หมวกเลย
มันชุบยังไงก่อน
ชุบได้ด้วยเหรอ
ห้าว เอาชุบ
ชุบได้ด้วยเหรอแบบนั้น
เอาไปขายได้ไหมเอาไปขาย
ส่งของไม่ใช่
พี่ระวังนะ นัดเล็กๆอ่ะ <laughs> เฮ้ย มีกระโดดกิ้งด้วยเหรอ
เอ้ยมันชุบได้ไม่ใช่เหรอ revive อะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> พิงเลิกเอาหัวกูมาหมุนเล่นได้ไหม
<laughs>
<laughs> จับดึงหัวแล้วก็มาหมุนเล่นเฉยๆเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ มันจริงๆมันมีอีกวิธีนึงนะ
เออ คือหนีเลยเหรอ <laughs>
<laughs> กลับดาวเลย
เอ้ยแท็กแมนไม่ให้กลับอ่ะ
อันทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงผีพูดเลยอ๋อหรือว่าเราตุยแล้วผีเลยไม่ได้ยิน
เอ้ย เราได้ยินแต่เสียงตัวเราพูดปะ
เออเราได้ยินแต่เสียงเราพูด
<laughs> เดี๋ยวพี่
<laughs> เหลืออีกคนเนี่ยไอ้ดูตามันดิมึงดูตามันดิ
ว้าวเราทำไงอ่ะ
ว้าว มาดูน้องพีคเล่นเกมกันนะครับ
<laughs>
มึงดูตามันดิตาเหลือกอะ
ระวังนะแม่งถือปืนยิงนะ เฮียรถเข็นก็มีไม่ใช้หรอวะ
มันชุบยังไง มันจะชุบเพื่อนยังไง
พี่ได้ยินเสียงวะ
มันน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรานะแต่เราได้ยินเสียงมัน
<laughs>
เออ
เพราะว่าเราเป็นวิญญาณแล้ว
กูเห็นเลยตัวแตกแล้วอยู่ก็มีลูกไฟขึ้นมาหันไปแม่งถือปืนอยู่
กูก็ได้ยินเสียงเหมือนปืนช็อตกัน โอ้ยเหี้ย ผีมันทำเสียงดังเดี๋ยวมันมานะ
เปิด
มันมาแล้ว มันมาแล้วเว้ย มันมาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ใช่ปะ
นั่นไง
เฮ้ยตัวอะไรอะดำๆอะมึงเห็นปะ
เอ้ย แปลกแปลก
ตัวอะไรวะ
แปลกแปลก
ตัวอะไรดำๆอะ
เอ็น Enderman เหรอ
เฮ้ยหายไปแล้ว
ไปแล้ว
ผี เอ๊ะ
<laughs> สงสารวะ
โอ้ยน่าจะแย่แล้วล่ะ พี่แม่งเสียงดังมากเลย
มาทำไม มาทำไม
เออมันทำไมนี่
ว้า โอ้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 มันทำไม
ยืดเลยเอ้ยไม่ตาย
เว้ยแต่เลือดข้างหลังมันลดนะ หลอดเลือดข้างหลังอะตรงคอ
เงียบจังเลย
ไม่ได้ยินเสียงเรา
มันไม่ได้ยินเสียงเรา
วิญญาณคุยกับวิญญาณ
เอ๊ะคือเราต้องให้ได้ 9,606
ใช่เราต้องได้ 9,000
เอ้าเออตกใส่ อะไรแบบ4,300พอยังนะมันเท่าไหร่นะ
หมดเดียวคุยอยู่คนเดียว คุยอยู่คนเดียว
4,300
พอยัง
มันเท่าไหร่นะ
อ่ะนั่น
เอ้ย
เอ้ยเชี่ย
เชี่ยหลบได้ไงวะ
รถป้องกันอันตราย
อย่า
ตัวระเบิด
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 เฮ้ยรถมันป้องกันได้ด้วย
ให้ตายเถอะ
มันยิงรถอ่ะเราต้องเอารถไปบล็อกมันนะ
เอารถตกแต่ว่า ของมันราคาตกนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะเราโดนทิ้งเหรอ
น่าโดนทิ้งอ่ะ
Last Loser Standing มันให้เราสู้กันเองแบบ
หรอ เออว่ามันมี3คนเนี่ยไอ้น็อต กูอ่ะ <laughs> ชิเน่ เฮ้ยแก ว้าว จะโดนแน่
กูมีเรื่อง
เออเหรอ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ตัดคอศูนย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถือค้อนมันถือค้อนมัน
เฮ้ย ลำดับไง ลำดับ
เจอค้อนเหล็กค้อนเหล็กค้อนเหล็ก
อ้าว กูว่า นี่เลยอะดิ
นี่
อะไรวะ
ทุบทุบค้อนเหล็ก นี่ไล่ทุบไล่ทุบเจอ
เอ้ยขโมยของแล้วเหรอ
ทุบ
ขโมยนี่ดึงดึงดึง
ไอ้ที่ดึงไอ้ที่นี่ดึง
เอ้ยของกู
ทำไมมันดึงได้เร็วกว่า
โดนแน่นอน
ไอ้ที่เลือดกูเหลือ40
โยเยฮะโยเยอ่ะ อืม
โอ้ย
อือ
นี่
โอ้แล้วไงอ่ะเอาเอ้ยเอ้ย
Last standing
เก็บมงกุฎเด้
สุดท้ายแก
เอาแล้วไงต่อ
มันไม่ได้ยินเราพีคมันไม่ได้ยินเรา
ทำไมเก็บเด้เก็บ
มันละตาย
เออ
แตก
ราชา loser ราชาขี้แพ้
A few moments later.
โอ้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 
แต่ทำไมมันโกงอย่างมันยิงทีเดียวตายเลย
เอาลูกซองอ่ะพี่เป็นแค่
แล้ว
หุ่นกระป๋องโง่
เราจะชุบเพื่อนไง
มันสอนวิธีไฟ
ใช่มันสอนให้ revive แต่ว่าให้ extract อะไรสักอย่าง
กันหัวออกมาหรือเปล่า
มันคืออันนี้ป่ะ extract point อะ
เขาไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามันจะเปิดใช้ไง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเดินมายังวะ
ได้ยินเสียงต้องฟังเสียงมันมีนั่นด้วยมีเด็กด้วย
เด็กก็คือไอ้ที่หัวล้อไงที่เขาบอกอะ
ใช่ไปไป พวกขี้แพ้ไปได้แล้วกดด่านเปลี่ยนหมดเลย
ไป ด่านเปลี่ยนเฮ้ยอันนี้มีระเบิดตรงกลางด้วย
ไว้หนี
มันเหมือน
เหรอหนีได้
ห้องเรียนเวทมนต์ปะ
แล้วรู้ได้ไงอะไรหยิบได้หยิบไม่ได้
มันจะขึ้นเป็นเหลี่ยมๆให้ หยิบ
อ๋อกดแท็บดูแผนที่ได้เนี่ย อุ้ยเหี้ย
ไม่เหี้ยไปซ่อนละ
ซ่อนไหนก่อน มีที่ให้ซ่อนเลย
ไม่มีอะ
นี่ปลอมตัวเป็นหมวก
รถเข็น
<laughs> ไอ้เหี้ยทำงานทำการหน่อยไอ้เหี้ย
ไปไปไป เออ
<laughs> ไอ้บิ๊ก
เฮ้ยทำไรอะเมื่อกี้ทำไรอะเออมันจับคนอื่นได้ด้วย
มันคีบไป
<laughs> บิ๊กบิ๊กต้องดับแล้วล่ะ
น่ากลัวมากแล้วเนี่ย
ไป ไป อย่า
เออไอ้เหี้ยนั้นทำไมน่ากลัวจัง
อะไรวะเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
ตรงนี้มันล็อกอะ
อ๋อมันจับหลังหัวได้
ใช่เหรอ
เนี่ยเอาก็ทีเอฟจับ ไม่ใช่
ไม่มันต้องกลายเป็นเอต้องเป็นอย่างนี้ก่อนไหม เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
มาป้องกันอันตรายก่อนเลย
แป๊บนึง <laughs> มึงไม่ได้ยินเสียงกันหรอ
คนแย่ ได้ยินเพลงหลอนไง
<laughs> หลบเป็น <laughs> เป็นลูก
หลบกันหมดเลย
เป็นหุ่น
หาของเด้ มาทำงานหาเงิน
เอ้ยเสียงพีมันเบาลงด้วยวะ
เอ้ย มันอยู่ไกลไงพีคอยู่ไกล
เอออยู่ไกลแล้วเสียงเบาด้วย
มาดิสักทีเธอมีสองทางเนี่ยต้องไปทางไหนอ๋อนี่ไปได้นี่
<laughs>
พีคอยู่ไกลแล้วเสียงเบานะ
เออเสียงไกลอยู่
โอ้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 
นี่ไงอันนี้มันตัน
มุดอะ
นี่ไงของที่หยิบได้ อะไรอ่ะมีไฟด้วย ไม่มีอะไรนี่
อ๋ออันนี้ห้องทางตัน
อันนี้ตันเปิดแมปเปิดแมปกดแท็บโน่นโน่นฝั่งโน้นนะของที่หยิบได้เห็นไหม
หยิบมาดิ
จาน
ไหนหยิบอะไรได้
รับสอง
อ้าวเหี้ย เต็มหน้าเลย เหี้ยฆาตกร ไม่เอาแล้วของเอามาฟาดใส่เพื่อนเหรอฮะ หัวระเบิด
ถ้าลงจากโต๊ะยังมันโบ๊ะนะ โอ
เล่นอะไรกันเนี่ย
้
เฮียเราไม่ได้อะไรเลย ได้แอบเนี้ย
ไปไป เอออะไรอะไร
อะไร
เออมันมีเด็กมีผีสองตัวมีสองตัว
โอ้ยผีมันกัดมันตี
มันทำอะไร มันตีมันตีมันตี เออ
เฮ้ยแล้ว ตามพีกอยู่อ่ะมันตามพีกอยู่อ่ะ
เออ
พีกหนีพีกหนีพีก
โอ้ ย
เออ
หนีพี่เดินหนีพี่เดินหนี
โกกันบังโกกันบังโกกันบัง
อย่าจับกูอย่าจับกูปล่อย ปล่อย
เฮ้ยจับมันได้จับมันได้จับมันได้พีกจับมันได้พี่ต้องจับมันพี่ต้องจับมัน
โอ้ยจับมัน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 
จับมันจับมันจับมัน
เออจับจับจับแล้วจับแล้ว
จับมันจับมัน จับไปไหนอ่ะ
เอาทุบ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 ให้มันแตก
เอ้ยทุ่ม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 ที่ทุ่ม
ทุบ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 
เออ
เฮ้ยใครโทรศัพท์มา
ไม่รู้กูซ่อนละ
ให้ตายเถอะ ทำอะไร มารายการออกมา
เฮ้ยพีคเขาสงสัยอ่ะ
อ่า
คือเราคุยกันเสียงมันก็ดังใช่ปะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร อะไรตุ้มตีเออใช่เสียงดัง
อ่ะแล้วมันไม่รู้เหรอ
มันก็ได้ยินดิ
อ๋อ
แล้วไงเราพีกอยู่ข้างนอกอะเราอยู่ใต้โต๊ะไง
ไปเร็วไปเร็ว
ดี ทีละที
เอ๊ะหลอดหลังหัวมันคือเลือดปะ
ใช่ใช่เลือด
ใช่
อย่าเสียงดัง
นี่ไงของ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวมันมา
มงกุฎไหม
เสียงอะไรอ่ะ
น็อต
ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่มาชงมาชู้
เอ้าก็ให้เงียบไง
ไม่น่ามีอะไรป่ะตรงนั้นแต่ห้องข้างหน้าน่าจะมี
เอาโซฟาไปขายได้ไหมเนี่ย
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันมา
ใหญ่เกิน
อะไรอ่ะตรงนี้ไม่เขียนด้วยว่ารัน
เฮ้ย
อืม หนึ่ง
ปิดประตูสิวะ
2.194
ปิดประต
เปิดูตู้ดูด้วยนะ มันมีของอยู่ในตู้
ตู้นี้มันล็อกอ่ะ
ตู้ไหนล็อกช้างหัวมัน
มันหลบในตู้ได้ปะ ได้ ไปละ
ไปละ ไปละ ปิดประตูด้วย ปิดประตูปิดประตู
เอ้ยฉันพูดไม่ได้ต้องไหม มันได้
เฮ้ยราชามก็ทำงานดีมีมงกุฎอยู่บนหัว เดี๋ยวไหม
ใช่กูจะใช้ดาบฆ่ามันไอตัวปืนอะ
มีดาบด้วย เรารถเข็น
โยนเก้าอี้ได้ปะ
จนไม่ได้
นี่มัน ทำไมน่ากลัวจังวะ
ต้องซ้ายหรือขวา
มันน่ากลัวจัง
เออห้องนี้ก่อน
ขวาก่อน
เฮ้ย
ดู
อะไรอะ อะไรไม่รู้
เช่นนี้จะต้อนอย่างเดียว
<laughs> เออแอบ
นี่ไงอันนี้ต้องช่วยกันยกปะมันยกยากอะหนัก
พีกไปไหนอ่ะเสียงพีกเบามากเลย
ไอ้น็อตมึงกูว่าต้องปิดประตูก่อนวะมึงปิดประตูดิ เออปิดประตูปิดประตู <laughs> ปิดประตูให้มันดีๆดิเว้ย
มาช่วยกันยกลูกบาศก์หน่อยดิมันหนักอะ
<laughs>
ทำอะไรกัน
ปิดประตูไงพี่เดี๋ยวมันมาไง
โอ้ย
ไหนรูปอ่ะ
พี
เนี่ยมันน่าจะยกหลายคนได้
กต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้นะเพราะว่าเสียงเบามากเลยถ้าอยู่ไกล
ใช่
เนี่ยยก
โอ้ย10,000 เลยเหรอ
ได้ไหม
อ้าววันนี้เราก็จบแล้วดิ
เออใช่
ไม่อันนี้แค่10ไม่ใช่หรอ$10
ใช่เหรอมัน 10
เออก็10เสร็จครบแล้วนี่
เออก็เอากลับบ้านเลย
ไปยกขึ้นไหมเนี่ย
ก็จะนั่งหายทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อย่างไร
ประตู
เอ้ยมันอยู่หลังประตูปะ
ไม่รู้หลบก่อน
หลบนะ
ตรงนั้น
อย่าไว้อย่าไว้เดี๋ยวมันได้ยิน
ลองเปิดเลยนะ
เดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินอย่าไว้
ลองเปิดเลยไหม
มันก็เป็นทางตันไม่ใช่
เราจะลองเปิดเลยไหม
อย่างไร
มึงได้ยินเสียงอะไรปะ
เมื่อกี้เสียงหลอน
เราจะลองเปิดเลยปะ
<laughs> อย่ามอง อย่ามองกูด้วยสายตากัน เฮ้ย
มันเป็นตัวเล็กตัวเล็กเป็นตัวเล็ก
มามันมา นี่คือตัวเล็กของมึง ตัวเล็กของมึงหน้าตาเป็นงี้เหรอ เหี้ยมัน
มันมีตัวเล็กอยู่ข้างนอกด้วย
เหี้ยพี่มันเดินเข้าไปตรงนู้นแล้วพี่เห็นไหม
ไม่เห็น
มันเดินไปดูแล้ว
เห็นได้ไง นู่นไหนอะ
ทางที่เราจะต้องกลับไปอ่ะ เพียงว่าตูปิดตัวเองไว้ ไอ้เหี้ยมันเดินมาตรงนี้มันจะเห็นเราวะ มันจะเห็นเราเปล่าวะ
นั่นดิ
ไม่เห็นหรอก
ไปโลมันดิ
เกี่ยวมาแล้วกันแล้วมันมาแล้วมันมา เกี่ยว มึงว่ามันไปยัง มึงว่ามันไปยัง
กลัว
ว่า
ไม่มันไปตรงงูนไม่ใช่หรอมันไปทางที่เรา
เป็นทำไมประตูเปิดวะ
เออ
อะไร
แต่มันอยู่ทาง เออโนมา โอ้ยมันทำลายขอ้ง
เอ ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมันทำร้ายมันทำร้าย
ไอ้เหี้ยเด็ก
ทุบนมทิ้งทุบนมทิ้งเร็ว
เอาอย่างงี้ก็ไม่
ยกของ
เหลือ7,000แล้วอ่ะ
ยกของขึ้นรถเข็นก่อนเร็ว
เออ
ช่วยกันยกหน่อยโอ้ย
มันหนักอ่ะมันหนัก
เร็ว ยกยกยกแล้วยกแล้ว
เออ
ลงลงลง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้คือลงแล้ว
เออเท่านี้แหละลงเท่านี้แหละ
เนี่ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลบก่อนเดี๋ยวมันมา
เท่าไหร่ละ 12แล้ว12กลับได้กลับได้
ทีเนี่ยมันอยู่ทางกลับแล้วเนาะ
โอ้คนหนึ่งล่อไงอีกสองคนเขียน
ก็เข็นชนมันไปเลย
เออสรุปราคาตกมันคือตัวอะไรก่อน
มันคือสัตว์ประหลาด
มันคือเอเลี่ยน
ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยคนเลือดเยอะต้องนำดิ
คนมีมันมา
ไอ้ยา
ไปแล้ว
ไปไปไปกูรอมันอยู่กูรอมันอยู่ไปไปไป โอ้ยเหี้ยมันมีเลเซอร์ด้วย
ไอ้เหี้ยมันมีเลเซอร์ มันมีเลเซอร์ด้วย
มันมีเลเซอร์ด้วย
เหี้ย ไอ้เหี้ย อย่าไม่รอ ไม่นะอย่าเพิ่งทิ้งเราไม่นะ
เอฟอยู่ไหน
อะไรเอฟอะ
อย่าไม่รอ
นั่นเด็ <laughs> ยังอยู่
ไอ้เหี้ยมันมีระบบทิ้งเพื่อนด้วยโคตรน่าเกลียดเลย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีเลเซอร์ด้วย
แม่มีระบบทิ้งเพื่อนด้วยเหรอ